สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์พาคุณผู้ชมมาอยู่ในงานที่เรียกว่าเป็นงานที่น่าจะตื่นเต้นที่สุดในรอบปีเลยกับ อีเวนท์ที่เรียกว่า Mercedes-Benz SUV Driving Event ซึ่งเป็นอีเวนท์ทดสอบรถ SUV ของ Mercedes-Benz ที่เรียกว่านำรถในตระกูล SUV ทั้งหมดที่เห็นข้างหลังเนี่ยครับ เรียกว่าทุกรุ่นที่ Mercedes-Benz มีจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเอามาลองออฟโรดให้เห็นเลยว่าภารกิจออฟโรดเนี่ย รถ SUV ที่มีทั้งหมดข้างหลังเนี่ยสามารถฟันฝ่าไปได้ ไม่ว่าจะเป็น SUV ที่เรียกว่าหรูที่สุดนะครับ จี แอล เอส ใหญ่สุดพี่ใหญ่ จนถึงน้องเล็กสุดอย่าง จี แอล เอ ข้างหลังข้างหลังคันนี้อ่ะซึ่งให้เราได้เห็นเลยว่าสมรรถนะของรถทั้งหมดในตระกูลเนี่ยสามารถฟันฝ่าอุปสรรคในรูปแบบภารกิจที่เป็นออฟโรดจ๋าๆเนี่ยทำได้ขนาดไหน เดี๋ยวเรามาลองกันครับว่ารถในตระกูล SUV ทั้งหมดของ Mercedes-Benz ข้างหลังผมคันนี้ครับจะสามารถทำภารกิจการขับขี่แบบออฟโรดจ๋าเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหน และดูเดือดขนาดไหนติดตามชมกันครับ
Mercedes-Benz ยกทัพรถยนต์ SUV ครบทั้งพอร์ต ชวนสื่อมวลชนร่วมสัมผัสประสบการณ์ขับขี่สุดเร้าใจ บนเส้นทางกรุงเทพกาญจนบุรี พร้อมทดสอบสมรรถนะทุกรูปแบบที่สนาม Grand Prix Motor Park ซึ่งบริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัด ได้นำทั้งแบรนด์ Mercedes-Benz และแบรนด์ Mercedes เอ เอ็ม จี ให้สื่อมวลชนร่วมสัมผัสประสบการณ์ขับขี่ที่หรูหรา สะดวกสบาย และเปี่ยมด้วยสมรรถนะอันทรงพลัง บนเส้นทางกรุงเทพกาญจนบุรี ก่อนเข้าไปทดสอบสมรรถนะของรถยนต์ SUV ทุกรุ่นแบบเต็มๆ บนสนามทดสอบสุดเร้าใจของ Grand Prix Motor Park จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นครั้งแรกหลังการล็อกดาวน์เพื่อลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า Mercedes-Benz มองว่ายังเป็นโอกาสให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกระจายรายได้ให้กับคนไทยในต่างจังหวัด และช่วยกระตุ้นระบบเศรษฐกิจของประเทศได้ด้วยอีกทางหนึ่ง เพราะในหนึ่งทริปที่เราเดินทางพาทัพรถยนต์ของเราออกมาทดสอบการขับขี่ เราได้มีส่วนสนับสนุนร้านอาหาร ร้านค้า ปั๊มน้ำมัน โรงแรม รวมถึงสนับสนุนการทำงานของผู้จำหน่ายรถยนต์ Mercedes-Benz สำหรับรถยนต์ SUV ที่ Mercedes-Benz ยกทัพมาร่วมทดสอบการขับขี่บนเส้นทางกรุงเทพกาญจนบุรีในครั้งนี้ มีครบครันทั้งแบรนด์ Mercedes-Benz ในรุ่น จี แอล เอ จี แอล บี จี แอล ซี จี แอล อี และ จี แอล เอส รวมถึงแบรนด์ Mercedes เอ เอ็ม จี ซึ่งได้แก่ Mercedes เอ เอ็ม จี จี แอล ซี โฟร์ตี้ ที โฟร์เมติก Coupe และ Mercedes เอ เอ็ม จี จี แอล อี โฟร์ตี้ ที โฟร์เมติก Coupe บททดสอบอันแสนทรหด ซึ่งการทดสอบกับค่ายดาวสามแฉก Mercedes-Benz SUV Driving Event ทริปที่ หนึ่ง รอบสื่อมวลชน ณ Grand Prix Motor Park อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ทดสอบแบบจัดหนักใน สาม โซน โซน Thailand สี่คูณสี่ Academy และโซน สี่คูณสี่ Adventure จำนวน สิบสี่ คันทุกรุ่น ทุกราคา ตั้งแต่ สองถึงแปด ล้านกว่าบาท ผู้สนใจสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติม และติดต่อนัดหมายเพื่อการทดลองขับรถยนต์ เอส ยู วี จาก Mercedes-Benz ทุกรุ่นได้ที่ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการทั่วประเทศ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับภาพ บรรยากาศการทดสอบในวันนี้ ซึ่งต้องบอกว่าได้สัมผัสกันจริง ๆ เลยว่ารถในตระกูล เอส ยู วี ของค่าย Mercedes-Benz เนี่ย สามารถทำได้มากกว่าที่เรา เข้าใจต้องบอกงี้ หลาย ๆ คนอาจจะเข้าใจว่าเป็นรถหรูใช้งานในเมือง แต่วันนี้เราลองให้เห็นเลยว่านอกจากภารกิจหรูเนี่ยซึ่งทำได้ดีแล้วเนี่ยในภารกิจแบบการลุยในสไตล์ออฟโรดเนี่ย ระบบที่มี โฟร์ เมติก โฟร์ เมติก Plus ที่มีทั้งหมดขับเคลื่อนสี่ล้อที่มีใน Mercedes-Benz หลากหลายรุ่นในวันนี้เนี่ยสามารถ ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น เรียกว่า ช่วยให้เราสามารถ ข้ามผ่านอุปสรรคได้อย่างง่ายดายมากขึ้นจริง ๆ ครับ ในวันนี้สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ